ป๊าดสวัสดีพี่สอนะครับ วันนี้สอหนุ่มทะเบียนก็มาแล้วครับ อันนี้มาโฮมบุญครับ เนี่ยสวย เนี่ย สีม่วงสวยต้นนั้นก็สวย กำลังมวน
เปิดเลยเปิดเลย
เปิดเลยครับดนตรีนี่เปิดเลย
เปิดได้แล้วล่ะ
โอ้อันนี้สวยอ่ะ
ไฟใหม่ ไฟยังใหม่ทั้งหมด แทบช็อก
ยังล่ะ
ไฟใหม่
ไฟมายัง สายไฟใหม่ไม่หาแดกดาก มาเบิ่งแม่ สอมาแม่ ฮะ มาดู พาไปดูหน่อย สายไฟไหม้ควันขึ้นเลย
แทบช็อกซ้ำพ่อมาหัวลี่อีสาน
โอ้ เนี่ยกินมาหอดผีเลย แตกบัวเลย โอ้แม่ครัวเฮา สุดยอดเลยอุ้ยทายแม่ครัวเฮา
เห็น FC ไป
เฮ้ย
พอเห็น FC พอไป
อ่า
โอ้ย
มันห่อนมันห่อน โอ้คุณน่ะ
เห็นแล้วครับ
งานใหญ่งานใหญ่ครับ โอ้มีห่อนมาคอ
นี่เลยต้นเพิ่นเที่ยวไปส่ง
อืม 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 คน คุณน่ะ โอ้เป็นแต่ผู้สาว คุณน่ะ คุณน่ะ
พอดี
สาวลูกสอง
แสดงว่าบ่มี
ห้าเด็กเลย
FC พอได้เลย
เออบ่มีแล้วเนาะสวัสดีครับสวัสดีครับ
หูจักอัน
เออ
สาวน้อยเพชรบันแพงบ่ครับ
เออ
นี่เราผู้จัดการพวก ผู้จัดพ่อมาพี่นั่ง นั่งคนไทยอยู่เศร้าเรียนเศร้าเรียนเศร้าเรียน
ฮะ โอ้ไม่ค่อยทำกันหลายเนาะ โอ้
แม่เบิ่ง เบิ่งเย็นบ่ เบิ่งพ่อกันใช่เย็นบ่
โอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ของผม
เอามัน
แม่นครับแม่นครับแม่นครับ
มีต้นมะขอนำติ
บ่
มันแมนที่บ่
แม่นแม่นหน้าตาดีก็เจ้า
อืม ที่เราไปฮอดพุ่นบ่
ฮะ ลึกกว่ากัน
อ๋อ
เพิ่นกำลังแน่นบ่ว่าเป็นไผ แม่นครับ
ครับผมมื้ออื่นมื้ออื่น
พอดีมื้ออื่นเปิดวงเราเลยบ่ว่าง
มามื้อนี้ครับ
ธรรมดาถ้าบ่ติดงานเราสิมาขึ้นเวทีเฮาเด้
แห่แล้ว โอ้แม่น
มาแห่มาร้องเพลง
ไปไปดูหน่อย ใช่ครับไปเบิ่งหม้องต้มข้าวต้มพี่ซอ
อันทุ่งนั่นเขาจะเอาสุดท้าย
ให้ชีวิตแบบ อันนี้ต้นหมากไฟบ่นี่
คือครับ
โอ้
ป้าพ่อเพิ่นเก็บบรรยากาศ
สุดยอดเลยเก็บบรรยากาศงานบุญครับ
ครับ
อันนี้ต้นหมากไฟบ่คือต้นหยัง
บักเมาบักอิหยังเหรอ
อันนี้ต้นหมากไฟแม่นบ่ น่ะ หมากไฟเด้
ที่
ต้นหมากไฟ
โอ้
พุ่นน่ะโอ้
สมเราเกิดโดนอยู่ เพราะเฉพาะนี่เราเลยหูจัก ไปย่าง
ใช่ครับต โอ้นี่ข้าวต้มพี่น้อง
อัดนี่เนี่ย
ต้มแบบนี้เลยแม่นบ่นี่
ยุคสมัยใหม่นี่แม่เนาะ
โอ
หัวหน้า
้
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
เอา
โอ้ต้ม
ข้าวต้มบ่คันสวกอันนี้
แบบบ้านๆเฮาเลยนี่
คันกินบันเฮาก็สิยึง
โอ้ยยึง
ตดแตก
ตดแตกตดแตนพู้นแหล้ว โอ้มีแต่ต้นอันบักม่วงต้น
เยี่ยมตัวเนาะกูบ่เป็นคนซื่อบื้อปานนั้น
แม่น
อันครับอัน
พู้นน่ะ
แม่ครัวเขาเจ้าเรียกร้องอยู่แล้วครับเขาเจ้าห้องมากครับว่างั้น
เรียกร้องหยังอ่ะ
ครับผม
เรียกร้องหยัง
เรียกร้องกันถ่ายรูปนี่แหละครับถ่ายรูปกั้นนี่แหละครับ
โอ
คือกันพอเราบ่ว่างเราเปิดวงสาวน้อยลำเพลินโชว์เราเลยบ่ได้มานำเราได้มาก่อนนะครับ
แม่น
ครับนี่ละต้มข้าวต้มครับไปสิแล้วแล้วยังอยู่สามหม้อนี่ละ
โอ้ พู้นน่ะ
คันอันหมูต้มเมาก็จักสิสุกบ่สุก
พู้นน่ะสุกแล้ว
เอออันนั้นสุกแล้วครับอยู่ในเข่ง
สุดยอดเลย ไปเปิดเบิ่ง
สมัยได้กี่เบิ่งเรา
เราอยากออกยูทูบ
บ่เบิ่งเรา
โอ้
เบิ่งเราเขาสามเรา
แม่ โอ้เต็มหมดเลยบ่น่ะ
ผมพอสมัยได้กี่
ได้ออกเบิดทุกคนนั่นล่ะ ไปเบิ่งโลด ไปเบิ่งเจ้าของโลด เอาไม่ยังสิเว้าเอาเว้ามา
ใช่ร้านไหนน้ำเนี่ยนะค่ะไหนร้านเรื่อยๆอยู่น่ะ
มีหยังสิเว้าเว้ามาคนเบิ่งทั่วโลกเด้นี่
เจ้
นี่
เออเอาเว้าเด้อ
ร้องเพลงมาร้องเพลงช่องเราเนี่ย
โอ้ยลองมาเป็นค่ะ ล่างเป็นตะถ้วยค่ะ
โอ้ย
<laughs> สุดยอดเลยครับสุดยอดเลย
ก็ไปแสดงอยู่ห้วยเม็กนั่นเนาะ
แม่น
ไปเบิ่งอยู่แม่นอยู่ข้างเฮียน
นั่น
โอ้มาจากห้วยเม็ก
มือไม่เหยียบก็ค่ะนี่ย่ำแห่
บ่ได้มาครับผม
เพิ่นเปิดวงนี่ครับ
เปิดวงสองมื้ออื่น
สาวน้อย มีสองวงมันมาวงสองมันเปิดมาอื่นนี่
ย่ำแห่หรือว่ามาไทย
เพิ่นเป็นผู้จัดการ
โอ้อยากมาอยู่ได้เนาะมาคราวเดียวก็ได้เด้อล่ะ โอ้ เก็บบรรยากาศ
แม่เราว่าเบิ่งในโทรศัพท์คือเขาแท้เขานี่บัตรตัวจริงเป็นไงแม่
เป็นตัวจริงเป็นจั่งใด
ตัวจริงสุดหล่อ
ตัวจริงได้ค่ะตัวจริงผู้ดี
ผู้ดี
โอ้ยห่าแดกดาก
รอค่ะ ลุกรอเลย
นั่น
พู้นน่ะโอ้
เรามาอยู่นำ
ขากว่ามีจอยบาท
มาเรามาอยู่บ้านเฮาบักหลายปีเด้7-8 ปีอยู่นำไหมไทย
แม่นบัดหัวแหดเนาะ
เออ
โอ้ยเสียดายเว้ยมืออื่นบ่ได้มาเนาะค่ะเสียสีเดียวกันสีงาม
แม่น
สีหยังสีหยัง
สีม่วง
สีม่วง
โอ
ค่ะต้นม่ว้ง
ม่วง
มาบ่มื้ออื่นแห่จักโมง
บ่าย 3ค่ะ
แหม่
ได้กลองเหย้า
บ่ายสามมาบ่ทันดอก
กลองเหย้า
ของเหย้าก็มีรถแห่ก็มี
บ่ายสามมาบ่ทันดอกเพราะว่าอยู่ทางพู้นก็ยาก ฮะ สุดยอดครับ เก็บภาพบรรยากาศ งานบุญครับ โอ้ สุดยอดครับพี่น้อง งานใหญ่งานใหญ่ งานใหญ่ งานใหญ่งานใหญ่ไปเฮา แซ่บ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  มีสายบ่ล่ะบัดนี้
สายขาด
โอ้
สายสัญญาณไฟมันก่อน
มีสายบ่บัดนี้
หาไหม
โอ้สัญญาณอัน
เปลี่ยนสายไหม
ภูตะวันซาว เครื่องเสียง
พ่อยิงเขาไป
อุ้ย
ฮะ
กินแล้วก็ไอ้นี่ถ้ากินพร้อมกันนี่ล่ะกินก๊อกๆแก๊กๆไป กินก๊อกๆฮะ
เอาคลิปต่อไปยังกี่ท้ายทุ่งไหนพี่น้องเบิ่ง คลิปต่อไปกี่ท้ายทุ่ง จะปล่อยทุ่งทั้งสองห้า
อืมน่ะพองามอันนั้นไหม อันพู้นม่วงอันนี้ก็อันน่ะ
ม่วง
ต้นจักบาทน้อแนวนี้น้อ
2,500ครับ
อืม เขาเอิ้นอิหยังก่อนนี่
ทุ่ง
ทุง
ทอทุ่งสระอุงองู
ทุง
ทุ่งอีสาน
พู้นน่ะโอ้ อันนี้เราเช่าเราซื้อนี่
ของพวกผมมันจะอยู่ ที่บ้านกำนันเวลา บุญมาคะงานพระธาตุยาคูเขาจะเอาทุกหมู่บ้านไปรวมกัน
อืม โอ้
แล้วก็เป็นพันต้นจัดทะเลทุง
สุดยอดครับ
ตอนนี้แทบแล้วงานมันก็เจ็บไป เนี่ยนะ
สวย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 
นี่พ่อว่าจะเอาไป บ้านผู้หญิงสัก20 ต้นหนึ่งจะไปจัดสวนทุงแบบ
มันมีหม้องเอออยู่ในเรือนเราเนาะ
ผมเห็นล้านหญ้าอยู่ไปสิจัด
แม่นๆในบ้านเรา
จะค่อยว่า
นี่อยู่บ่ล้านหยามจะล้าน
เออเขาเทปูนหมดแล้วเดะ
เขาเทพปูนมาเด้อ
อะขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับผม
อันนี้ก็จะไปเอาดีกว่า
ฮะ เอออันนั้นก็สวยนะ
อันนี้เป็นโฟม
เออ
ก็อันนี้ทำสี
อันนี้ไทบ้านทำเองบ่นี่
ป่าเห็ด
โอ้เฮ็ดดีเดะ อะเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ
นี่จะเห็ดเอา